จงจำไว้ว่า ชีวิตเรา ไม่ได้สำคัญกับทุกคน แต่สำคัญ แค่กับใครบางคน ที่เขาดีกับเราเท่านั้น จงรักษา คนที่เขาดีกับเรา เอาไว้ให้ดีที่สุด ส่วนคนไหน ที่เขาไม่ดีกับเรา ก็จงปล่อยเขาไป ทางใครทางมัน อย่าเป็นคนดี ที่ไม่มีคนเกรงใจ หรือดีมากเกินไป จนไม่มีใครเห็นค่า หากวันนี้ ไม่มีใครคบ ก็ช่างมัน สิ่งที่อยู่ตรงหน้า สำคัญกว่าสิ่งที่ผ่านมาเสมอ ทำวันนี้ ให้ดีที่สุด
อย่าทำร้ายตัวเองด้วยการคิดมาก คิดเยอะ คิดเรื่องไม่ดี คิดเรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะจะทำให้เราแก่ง่าย ตายเร็ว ทำให้ใจเป็นทุกข์ ดังนั้นถ้ารักตัวเองเป็น ต้องไม่ทำให้ใจเป็นทุกข์ ให้คิดบวก หัดปล่อยวาง เมื่อเราปล่อยวางได้ ใจก็จะไม่เป็นทุกข์
ร่มอ่ะมันจะสำคัญก็ต่อเมื่อในวันที่เราเดินตากฝน คนน่ะจะสำคัญก็ต่อเมื่อในวันที่เรามีผลประโยชน์ คนที่เกลียดเราอ่ะต่อให้เราตะโกนดังแค่ไหนเขาก็ไม่ใส่ใจเราหรอก คนที่ใส่ใจเราอ่ะต่อให้เราเงียบมากแค่ไหน ความรู้สึกข้างในเขาก็ได้ยิน มันไม่สำคัญหรอกว่าใครอ่ะที่ทำร้ายเรามา แต่สำคัญอยู่ที่ว่าในวันที่เราถูกทำร้าย ใครที่ยืนอยู่ข้างๆเราและทำให้เรามีรอยยิ้มต่างหาก จงแคร์คนที่แคร์ความรู้สึกเรา และจงใช้ชีวิตให้มีความสุขที่ดีที่สุด
มือของเรา ก็มีอยู่เพียงแค่สองมือน้อยๆจะให้เราอุ้มทุกสิ่ง แบกทุกอย่าง ก็คงไม่ไหว อะไร ที่มันสุดทางแล้ว เราอย่าไปฝืน หากฝืนเดินไป อาจจะตกเหวตาย ยังมีทางเดินอื่น อีกมากมาย ให้เราเลือกเดิน อะไร ที่แบกไม่ไหว ก็แค่วาง อะไร ที่มันสุดทาง ก็ต้องปล่อย
ชีวิตจะมีความสุขมากขึ้น ถ้าเราคาดหวังให้น้อยลง เลิกคิดถึงอดีต อยู่กับปัจจุบันให้มาก แล้วอย่าไปกังวลถึงอนาคต มีความสุขกับสิ่งรอบตัว ยอมรับความจริง ยอมรับทุกการเปลี่ยนแปลง และเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันได้ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ว่ามันจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ก็ตาม ว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ ที่จะคงอยู่กับเราได้ตลอดไป
ถ้าชีวิตถูกบีบให้ตกต่ำจงอย่าเป็นเหมือนก้อนหินที่ตกน้ำ จงเป็นพระอาทิตย์ที่ตกดิน ถึงวันนี้มันจะสิ้นแสงแต่วันพรุ่งนี้มันก็พร้อมที่จะฉายแสงในวันต่อไป วันใดที่พระอาทิตย์ตกดินนั่นคือโอกาสที่เราจะรีเซ็ตตัวเองใหม่ และวันใดที่พระอาทิตย์เริ่มที่จะขึ้นนั่นคือวันใหม่ที่เราจะต้องเริ่มสดใส และก้าวต่อไป จงอย่ายืมขาคนอื่นที่จะเดิน และจงอย่ายืมจมูกคนอื่นในการหายใจ เพราะวันใดที่เขาหายไป เรานั่นแหละที่จะยืนต่อไม่ไหวและสุดท้ายเราก็จะหายใจไม่เป็น
เก่งแล้วนะ ผ่านอะไรมาก็เยอะแล้ว คนว่าให้เรา100 คน ทำร้ายเรา100 ครั้ง เราก็ยังผ่านมันมาได้ ทุกครั้ง ลองอดทนมันอีกสักครั้ง จะเป็นไรไป จริงไหม ความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจ มันอยู่กับเราไม่นานหรอกนะ ทุกวันนี้ เราก็ยังผ่านมันมาได้ อดทนไว้นะคนเก่ง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เชื่อสิ
ใครจะดีจะร้ายก็ให้เป็นเรื่องของคนอื่น เรื่องของเราจะอยู่กับตัวเอง